สามารถซื้อสลากได้ซื้อคูปองได้ เอาคูปองเราจัดจำหน่ายด้านหน้าเลยค่ะ
นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้วว่าโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากให้เวลาให้เธอฝันดีแต่เธอไม่ดีก็หมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธออีกนานๆนานๆแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ตรงนี้ครับพี่ตรงนี้ครับมาเดินมาเลยครับสองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวมาเลยครับหนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับ สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยเราต้องขอขอบคุณคุณลูกค้านะครับที่เข้ามาในวันนี้
รางวัลพิเศษออกอีกแล้วนะครับ ออกอีกแล้วนะครับ พัดลม สิบหก นิ้วนะครับเพราะกี่นิ้วโดนไปพัดลมตัดไปนะครับเหลือ สิบหก นิ้วนะครับ
เหมือนไส้ตำรวจนะครับมาตำรวจได้เลยครับ
สิบหก นิ้วออกไปแล้วนะครับ
ขอเชิญชวนนะครับตำรวจรอแล้วครับตำรวจรอ
จับรางวัลรางวัล
เราพาอย่างดีนะครับ
พัดลมออกไปอีกแล้วครับ ถ้าท่านช้านะครับ รางวัลจะออกไปหมดแล้วนะครับ
น้องๆบอกว่ามี
นะครับตอนนี้รางวัลเราเยอะมากมาย
กล้าแข็งแรงนะครับกล้าแข็งแรงก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับ รีบๆเข้ามานะครับตอนนี้ ตำรวจตกน้ำคนเริ่มเยอะแล้วนะครับจะเยอะกว่านี้อีกนะครับถ้าเราไม่ได้ซื้อ บัตรก็อาจจะหมดไม่รู้เนี่ยนะครับ ตำรวจก็เสียใจนะครับ หลายทีนะเพราะว่าตกน้ำเยอะ
ตอนเย็นๆนะคะ เราก็มีกิจกรรมกันอีกนะคะ อ่า เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ย เฮ้ย เออ ใช้มือดึงลงมาเลยค่ะ ใช้มือ
ใครจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป ซื้อบัตรด้านในนะคะ ซื้อบัตรด้านใน เดินเข้ามาด้านในได้เลย
ครับพี่ เรียนเชิญเลยครับพี่เรียนเชิญเลย
เดินเข้ามาแล้วนะคะ
กันนะครับ มีทั้งทีวีตู้เย็นนะครับ มีเครื่องปิ้งย่างมอเตอร์ไซ นะครับพี่
ไปแรกนะครับลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ
ตู้เย็นทีวีอยู่ในบ่อแล้วนะครับพี่ตู้เย็นทีวีเราอยู่ใน
ให้โบสิเบอร์
รางวัลใหญ่ออกแล้วค่ะ